สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube และแฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์แล้วก็มาวินเชียงกงนะครับ แล้วก็ใครที่เล่น Facebook นะครับก็เข้าไปติดตามได้ครับผมทาง แฟนเพจนะครับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ อ่ะมาครับผม เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ เป็นรถเข้าใหม่นะครับคันนี้ อ่าคันนี้ก็ ช่องมาวินเชียงกงก็ ลงไป แล้วนะครับประมาณ สองวัน ที่แล้วนะครับ คันนี้ก็ขับมาจากจังหวัด ระยองนะครับ นี่ฮะ น้องอีฟนะครับ ข้างหลังป้ายน้องอีฟ ข้างๆป้าย ทรัพย์รุ่งเรืองนะครับ หจกทรัพย์รุ่งเรือง ข้างหน้าเป็นสอบุญเรืองนะครับ สอบุญเรืองเจอกับศรีบุญเรืองนะครับ คันนี้เป็นรถแอร์นะครับคันนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆครับ วันนี้ก็จะมี ลูกค้านะครับที่ จังหวัด อุบลนะครับจะมาดูนะครับคันนี้นะ ก็เห็นทาง ช่องมาวินเชียงกงนะครับ ก็ว่าจะมาดูครับเข้ามาดูวันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถแอร์นะครับ เป็นคัสซี เค เอ็ม เจ็ดเจ็ดเก้านะครับเป็นรถห้างแท้นะครับ นี่ฮะ ยี่สิบสี่ที่นั่งครับคันนี้ มีเครื่องสองตัวนะครับ นะฮะ เป็นการทำสีมาใหม่นะครับคันนี้นะ นี่ฮะ รถอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดแปดเมตรครับ นี่ฮะ ทะเบียนก็แจ้งจอดไว้เรียบร้อยแล้ว ทรงโดย ดูสวยดีครับทรงคันนี้นะ ขับมาจากจังหวัดระยองนะครับ ข้ามเขาปักมาได้สบายเลย นี่ฮะรถก็ ใช้งานได้อีกยาวครับ มามาดู ช่วงล่างเป็นของ เค เอ็ม เลยนะครับนะฮะ ใช้เป็นยางแปดสองห้านะครับคัสซีก็ ใหญ่ดีครับ เป็นคัสซีเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ จะใหญ่กว่าของ เค เอ็ม หน่อยนะครับ นี่ฮะ ยางหน้าก็เป็นยางเรเดียนพอได้ครับ พอได้แต่คานหน้ามันผมว่ามันแคบเกินนะครับ ถ้าไปเปลี่ยนถ้าอยากขับง่ายๆก็ เปลี่ยนคานหน้าครับ ให้มันออกมา อยู่ประมาณซุ้มล้อนะครับผม เพราะว่าตัวถังมันใหญ่ใหญ่กว่า นี่ฮะเฟืองท้าย เผาข้างยังสวยๆอยู่ครับยังไม่มีตาบเกลียวครับ ข้างหลังเป็นยางอัดดอก ก็เริ่มแห้งหน่อยครับ นี่ฮะเป็นรถห้างนะครับมันจะมี ตุ๊กตาแหนบช่วยนะครับตัวนี้ เหมือนรถบรรทุกนะครับ ตัวทางยกนะครับยกออก สูงกว่าคัสซี นี่ฮะ ไม่ได้ อยู่กับคัสซีแล้วนะนะฮะ อันนี้ไม่ใช่เครื่องท้ายนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง ปั่นแอร์นะครับ นะฮะมีเครื่องสองตัวนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เขาเรียกเป็นเครื่องกระทิงนะครับโตโยต้ากระทิง เครื่องแอร์ โอ้คัดสวยเอ้ยคัดซี สวยๆเลยครับ คัดซีนะ นี่ โอ้ไฟท้ายยังใหญ่ รถจดทะเบียนปีสามหกนะครับ เนี่ยคัสซีสวยๆเลยครับ เผาข้างครั้งนี้ก็ยังโอเคครับยังเดิมๆเลย อันนี้ช่องอะไรครับ อันนี้เป็นช่องแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ อ่ะเปิดไม่ได้ มีช่อง แบตเตอรี่นะครับตัวนี้ มาดูฝั่งนี้บ้างครับคัสซี โอ้คัสซีก็สวยครับไม่มีหักไม่มีดามเลย นี่ฮะเครื่องก็ มีฝุ่น จับหน่อยครับ ยังโอเคนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ยังดูดิ เป็น power ยัง ตัวนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับยังไม่เป็น power นะครับแต่ไม่หนักเกินไปนะครับผมลองขับดูแล้วนะ ทำสีมาใหม่ครับ ไปไปดูภายในครับ ทีมงานสัญญา อันนี้เป็น เนี่ยคัสซีสวยเลยโอ้คัสซีใหญ่อยู่นะครับเนี่ย คัสซีสวยเลย เป็นคัสซีเจ็ดเจ็ดเก้านะครับประตูใหญ่เลยครับประตูโอ้ เปิดได้นิดเดียวครับ พอหลมคนนะครับ ทางขึ้นใหญ่ดีครับแต่ประตูเปิดได้แคบมากเลยเพราะว่าเขาเอาตัวโชคตัวนี้ครับมาใส่ ไว้ ก็เลยเปิดได้ แคบหน่อยครับ นี่ฮะภายใน ภายในก็ยังโอเคครับ นะฮะหม้อแปลงยังอยู่นะครับแล้วก็เครื่องเสียง อ่ะ power ที่ยัง ไม่ได้ถอดนะครับ นี่ฮะเบาะ ปรับอะไรเนี่ย โอ้ นี่ฮะ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับต้องปรับตรงนี้นะนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ อ๋อยังโอเคครับ แต่ตรงนี้ไม้อัดมัน เริ่มไม่ค่อยสวยแล้วนะครับไม้อัดตัวนี้นะไป ถ้าจะไป ทำก็ ไปเปลี่ยนไม้อัดใหม่ครับ แต่อยากให้รถสวยนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็ไม้อัดมันก็เริ่ม ผุแล้วครับ พื้นที่โล่งดีนะครับกว้างนะครับ นี่ฮะ จี พี เอส ก็ติดเรียบร้อยแล้ว นะฮะมาดูข้างบนครับ นี่ฮะม่านก็ เป็นม่านพับเหรอเขาเรียกไม่มีม่านหย่อนลงมาปิดกระจกนะครับ กระจกแตกครับแต่ดูภายนอก ไม่เห็นนะครับว่ากระจกแตกนะ นี่ฮะ เป็นยี่สิบเก้าที่นั่งนะครับข้างบนก็ เขาเรียกอะไร ทำมาได้สวยครับ นะฮะเป็นเบาะอย่างนี้นะครับ ถ้าใคร อยากไปวิ่งนักเรียนเปลี่ยนเบาะใหม่ครับ แต่เท่านี้ก็โอเคนะครับ ได้อยู่สามสิบกว่านะครับ นี่ฮะ เบาะก็ยังโอเคครับ เป็นเบาะกำมะหยี่ นี่ฮะ ก็โอเคครับ คันนี้คันนี้ขอขายยกนะครับคันนี้นะ คันนี้ ไม่ตัดครับ มา มาดูเครื่องครับ เป็น ดับเบิลยู โอ สี่ ดี นะครับเครื่องหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงนะครับตัวนี้ เนี่ยเกียร์สายนะครับถ้ารถห้างมันจะเป็นเกียร์สายเหมือนพวก เอฟ ซี นะครับ ตัวนี้นะนะฮะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดครับเครื่องดีเลยนะครับ คันนี้ เครื่องเกียร์ดีเลย มามาฟังเสียงดูครับ ติดเกียร์ไป อ่ะน่าจะว่างนะครับพวงมาลัยอะไรก็ยังสะอาดสะอาดนี่ครับ เปิดสวิตช์เลยนะครับตัวนี้อ่าเสียง จี พี เอส ทำงานครับเอา นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวเปิดเครื่อง เฮ้ย ทำไมมันเย็น โอ้ลมตรงนี้มันเข้ามานะครับนึกว่า แอร์ทำงาน นี่นะน่าจะเป็นเครื่องอ่ะ แอร์นะครับ เดี๋ยวนะ ปิดก่อน นะดึงปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมฟังเสียง เดี๋ยวเผาหัวน่าจะเผาหัวนะครับเครื่องท้ายนะ เครื่องแอร์นะครับ เขาสตาร์ทยังไงนี่ สตาร์ทไม่ติดเครื่องแอร์ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเผาหัวก่อนนะ เครื่องแอร์ใช้ได้นะครับเครื่องแอร์นะแต่ผมสตาร์ทไม่เป็นต้องให้หัวหน้าสอนมาดูครับ เนี่ยเครื่อง เครื่องตัวนี้ก็สตาร์ทติดได้ แต่เครื่องหลังก็สตาร์ทติดได้เหมือนกันนะครับแต่ ผมอ่ะ สตาร์ทไม่เป็น นี่ฮะ เครื่องนิ่งดีครับ ขับมาจาก จังหวัด ระยองเลยนะครับ ก็พอใช้ครับรถ ผมว่า ไปปรับแต่งนิดหน่อย เนี่ย เห็น ถามกันมาเยอะนะครับ เรื่องรถแอร์นะครับผม เนี่ยพอเข้ามาแล้วนะครับ ที่ลูกค้าโทรมาถามคันสีส้มนะครับ ที่ขับมาจากพิจิตรนะครับ ก็โทร กันมาเยอะเลย ก็มีเข้ามาแล้วนะครับผมก็ มาดูครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับ ไป ฝากไว้ด้วยครับกับรถแอร์นะครับสอบุญเรืองนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์แล้วก็ช่องมาวินเชียงกงนะครับผม ไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับอ้อ เดี๋ยวราคาตัวนี้ตั้งอยู่ที่ สองแสนสอง นะครับใครที่ อยากได้ไปใช้ก็ลองมาดูครับมาคุยกันได้ครับผมราคาก็ลดได้ครับผมไป ขอลาไปก่อนนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ